มาแอบดูลูกกล้วยทอดกันค่ะ ตัวดำชื่อหนูดี สามหนุ่มนี้ชื่อชายเอชายบีชายซี กำลังสำรวจกระเป๋าเดินทางแม่ ใช่ไหมลูก สำรวจกระเป๋าเดินทางแม่ เช็คอะไรลูก เช็คอะไร เช็คอะไร น่ารักทุกคนเลย น่ารักมากเลยลูก เช็คกันใหญ่เลย หนูดี หนูดีสวัสดีค่ะลูก โอ้โห ขึ้นไปแล้วค่ะ อันนี้คุณชายซี คุณชายซีขึ้นไปแล้ว ไปเช็คกระเป๋าเดินทางแม่ใหญ่เลย ชายซี ชายซี อันนี้ ชายบี อันนี้ชายเอ ชายเอ ชายเออยู่ไหนลูก ชายเอ ชายบี ชายซีขึ้นไปแล้ว อันนี้หนูดี หนูดีกำลังเช็คอีกใบหนึ่ง เช็คกระเป๋าเดินทางแม่ใหญ่เลย เอาตกไปแล้วลูก ตกไปแล้ว เอาชายบี ชายบีขึ้นตะกร้าแล้วลูก โอ้โห หนูดีทำอะไรลูก หนูดีทำอะไร โอ้โห สนุกกันใหญ่เลย สนุกกันใหญ่เลยลูก สนุกกันใหญ่เลย มาสวัสดีแม่ก่อน ชายบีสวัสดีแม่ก่อน ชายบีสวัสดีแม่ลูก ชายบีสวัสดีครับ สวัสดีครับลูก อันนี้ชายอะไรเนาะ ชายซี อันนี้หนูดี หนูดีเช็คอะไรลูก หนูดีสวัสดีแม่ก่อนลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน แม่สอนยังไง ยกมือมาลูก ยกมือมา ยกมือมาสวัสดีแม่หน่อย สวัสดีแม่หน่อย สวัสดีค่ะ หนูดีสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ก่อนลูก มาดูความน่ารักของสามหนุ่มหนึ่งหญิงนะคะ นี่สามชายหนึ่งหญิงนี่ น่ารักมากกำลังซนเลยละค่ะ น่ารักจริงๆ ร้องทำไม ชายเอร้องทำไมลูก หาแม่กล้วยทอดเหรอลูก หาแม่กล้วยทอด แม่กล้วยทอดอยู่ไหน แม่กล้วยทอดมาแล้ว แม่กล้วยทอดมาแล้ว ลูกหิวนมแล้ว เด็กๆหิวนมแล้ว อาจารย์เอ เอา เช็คกระเป๋าเดินทางแม่ใหญ่เลย เอาตก ตกลูกตก ชายซีตกมา เอา เล่นกันใหญ่เลย เอาสนุกกันใหญ่เลย โอ้ย หนูดี หนูดีก็ซ่าเหมือนกันนะเนี่ย นี่ผู้หญิงคนเดียวซ่าเหมือนกันเลย นั่น ไม่ยอมกันเลย ไม่ยอมกันเลย เอาตกแล้วลูก ตก ตกแล้วลูก <laughs>